ครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนตัว ก๊อกธรรมดาให้เป็นก๊อกออโต้นะครับ แต่ตอนนี้จะเจอปัญหานะครับ อย่างหนึ่งคือจะเห็นได้ว่าตัวฟิลเตอร์เราอะ ตัวกรองประหยัดน้ำเรามันเอียงนะครับ ซึ่งพอมันเอียงแล้วเนี่ย ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบ่าตัวนี้นะ มันจะมีเป็นบ่ารับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนี่ใส่เทปพันเกลียวเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันกินเกลียวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ ครับผมก็อันนี้มาต่อนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูว่าเห็นแล้วเนี่ยเข้าเกลียวไปแล้วนะ เราจะเห็นได้ว่ามันเข้าไปแค่ประมาณเกลียว2เกลียวเองนะครับ เกลียว2เกลียวเอง คือพอเข้าไปเท่านี้เนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือ ต่อยังไงก็รั่ว พันเทปพันเกลียวไงก็รั่วนะครับ เรามีวิธีแก้คือ นะครับ เราไปซื้อตัวข้อต่อที่เป็น ลักษณะไม่มีบ่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแก้ไขได้ผลหรือเปล่า เพราะ อันเนี้ยทั้งไขหกเหลี่ยมแน่นเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันรับไปแค่2เกลียวเองนะ เปิดน้ำยังไงก็รั่วตลอดนะครับ แล้วก็ติดตัวออโต้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยไหมนะครับ เดี๋ยวให้ดูบ่านะครับ ครับ จะสังเกตได้ว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเกลียวจะเข้าไป ได้สุดมากกว่านะครับ ตามรูปเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็สามารถเปิดสุดได้ แล้วก็ อย่างนึงที่เห็นคือมันไม่มีน้ำรั่วออกมาแล้วนะครับ ไม่มีน้ำรั่วออกมา จากขอบตัวนี้นะครับ ไม่มีแล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้เจอปัญหาคือบ่าเนี่ย มันเข้าไปได้แค่นี้2เกลียว แต่ปรากฏว่าตัวที่แถมมา ทำให้เราใช้ก๊อกไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน เป็นตัวแบบไม่มีบ่านะครับ พอเปลี่ยนตัวไม่มีบ่าแล้วเนี่ย ก็ช่วยนะครับ ที่สำคัญพวก ก๊อกพวกนี้นะครับ เกลียวพวกนี้ไม่ต้องไปใส่ซีล ไม่ต้องไปพันเทปพันเกลียวนะครับ ขอแค่มันซีลยาง นะครับ มีซีลยางแล้วก็ไขไปให้สุดพอ แค่นี้เองก็ไม่รั่วแล้วยังไง หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ